หมู่หนึ่งครับพี่น้อง หมู่หนึ่ง ห้าดอก ห้าดอก หกดอก หมู่หนึ่งครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้สาวต่ายกับพาเข้าป่าเห็ดไคเนาะค่ะ
หมู่นี้มีจักดอกหมู่นี้
หมู่นี้มีอยู่หกดอก
หกดอก
ดอกที่สาม
กำลังบาน ก็พอดีเลยครับ
เมื่อวานบ่ได้เข้าพี่น้อง เมื่อวานไปเลาะเห็ดขม จ้าพี่น้อง เก็บเห็ดไคนำกันจ้ามื้อนี้ มื้อนี้บ่เอาเสียมมา เอามีดยาวแทน โอ้ย เขาเหยียบพี่น้อง คนเหยียบ
ใส่ดอก
กำลังบานใหม่ๆ ดอกนึงบ่สิ ดอก
นี่เน่าจนเป็นเชื้อแล้วครับ
นั่นละดีแล้ว มันจะได้เป็นเชื้อต่อไป มีดอกไม้ เห็ดไคเด้อนี่พี่น้อง
หอมจนว่านะ
หอม เป็นหมู่เลยเป็นจุ่ม
หมู่ใหญ่หนึ่งเลยเนี่ย
จุ่มเดียวกัน
หมู่หนึ่งครับ ใส่หม่องไหน
เดี๋ยว เห็ดเขาไข่ใหญ่เขาคือสิ
อ้าว
ไปแน่แล้วล่ะ เพราะว่าเห็นแต่เห็ดเขาไข่
โอ้ ดอกงามขนาดเลยพี่น้อง กำลังบานเข่งเลยเบิ่งติล่ะ
งามงามพี่น้อง จ้ะ
โอ้ ดอกหนึ่งครับ
จ้า
นี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ย นั่นติล่ะ หักแล้ว งามอยู่ครับ
โอ้ยเห็ดไข่พี่น้อง
เห็ดไข่บ่
แม่นดอกบ่อันนี้ ดอกบ่ใหญ่ เห็ดไข่ขาว
แดงมาพี่น้อง
เห็ดไข่พี่น้อง เรื่องเห็ดไข่เรื่องเห็ดขมอยู่นำกัน เห็ดขมกับบานเข่ง เมื่อวานบ่ได้เข้าเนาะ เมื่อวานไปป่ากำราศี มื้อนี้เลาะป่าบ้านเจ้าของพี่น้อง
มันคือสีแดงอะ
มันอยู่ในหญ้า
ขึ้นมาเลย หกลายพี่น้อง ดูดยาก
ย่างกายไปแล้วเด้ กลับมา ย่างลบมานะ จังมาเห็นเพิ่น มื้อนี้บ่เอาเสียมซ้ำพี่น้องจ้า ถิ่มดูหลาย โอ้โห พี่น้องจ๋า มาโก้แท้ โอ้ย ดอกงามแฮง
แกงไงตัวนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ เห็ดเผิ้งครับ โอ้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ดอกนี้ โอ้ จะแม่นงาม งามอีหลีเด้ครับ นวลเลย โอ้ย อย่า นี่ล่ะครับ แกงแซ่บ ปิ้งป่นก็แซ่บเด้ครับนี่ ก็ได้พอแกงเพิ่นแล้ว
อือ
บางเทื่อเหลียวเห็นจั่งซี้ว่าแต่ในบักเหลื่อมเนี่ย
มันอยู่ใต้ต้นบักเหลื่อม
ได้แน่ละพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วครับ แกงใหญ่แล้วล่ะตอนนี้
เห็ดไข่พี่น้อง ว่านไปย่างจนว่าเห็ดบ่ออก เห็ดออกบ้านเจ้าของ เห็ดออกบ้านเจ้าของก็ไปย่างบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย ย่างจนวิ่งจนวิน
ย่างให้ฮู้นี่ล่ะ เขาจึงว่าย่างให้ฮู้
นี่พี่น้อง เก็บมาวังหัน <coughs> ตอนแยกทางกัน จ้ะ ตัวนี้เนาะ มาเก็บกันเลยที่นี่
ตัวนี้หมู่นี่ประมาณหกดอกครับ มีดอกหนึ่งพี่น้อง
งามเนาะ คักขนาดพี่น้อง
พี่ดอกหนึ่งครับ มาเบิ่งทางพี้ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง
บานใหม่ๆ พี่น้องจ๋า เพิ่งเบิ่งผางว่า
มานละครับ มื้อนี้มานละ
เก็บ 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 พี่น้อง เก็บ เก็บ เอาเห็ดไข่พี่น้อง
นี่หันมาเบิ่งเห็ดไข่ทางนี้ครับพี่น้อง ข้าวด้วยครับ โอ้ย ดอกนี้มางามคักนำแน่เด้ อย่า
โอ้ย หอมเนาะ หอมดอก
โอ้ย เบิ่งขาเนาะ ถ้าสมมุติว่า ถ้าเฮาบ่มาเห็นเนาะ มันคือสิบานใหญ่คักนี่
พี่น้องจ๋า เป็นนี้
แต่ว่าเอาไว้บ่ได้ครับพี่น้อง เอาไว้เพิ่นก็เอาแล้วเนาะ
คนหลายหลาย
มื้อนี้คนหลายแฮงเป็นพิเศษครับ เต็มป่าโลด
ไป งามงามพี่น้อง สวยสวยค่ะ
เห็ดเผิ้ง
ใส่นี่ยาเริ่มแล้ว ใส่ยาเริ่มได้
นี่
โอ้ มาอยู่เด้นี่ พอได้แกงอยู่นี่
เออ มันงามอยู่ ไปแม่ล่ะ ออกแม่ล่ะ
กำลังออกใหม่เนาะ แจ๋วเลยพี่น้อง
ออกซุมื้อได้บาด
มาแรงก็ฟัดขึ้นมาแล้วนี่
ดอกหนึ่งพี่น้องงามจนว่า อู้ย งามแท้ครับงามแท้ กำลังตุ๊บๆงามๆเลยนี่
เนาะนั่นดอกหนึ่ง เอาแล้วนะ
เอ็ดขอ หาแม่มาหา
โอ้ยงามที่พี่น้องจะมางามแท้ งามงามเด้อเห็ด
เบิ่งดีล่ะครับแต่ละดอกในกระตางามแฮงครับ
บ่แม่นเว้าได้จ้ะ มันสวยมาก หาเบิ่งหมู่มันกันนะ โอ้ยพี่น้อง บานเพอเวอร์อยู่ ปาดติโถ ใหญ่แห้งพี่น้องจ๋าใหญ่แห้ง
เห็นบ่ อืม
เห็ดข้าวไข่ งามบ่จ้า เห็ดน้ำหมาก ค่ะพี่น้องนี่ก็คือยอดเห็ดของเฮาโอ้ยดอกเห็ดพี่น้องมันซ้อนมันซ้อนจ้ะ งามอีหลีจ้ะคนก็หลายหลายว่าแต่สิบ่ได้เด้พี่น้องก็ยังมีความหมานเกือบเต็มกระตาอยู่จ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเฮียโอ Channel ค่ะขอบคุณค่ะไปเมื่อพี่น้อง